คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาทุกคน EP ที่ 9 แล้วนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยไม่พูดเยอะแล้วนะครับสำหรับ EP ใกล้จบแล้วด้วยนะครับ ทุกคนกับเกมนี้นะครับ รอบนี้ไทย River Wonder นะครับผมเกมตลาดน้ำนั่นเองนะครับ ทุกคนตลาดน้ำไทยนะ แต่ไปนอกไม่ได้นะครับ ต้องไทยเท่านั้นนะครับ ที่มีเรือพายขายของอยู่ในแม่น้ำตามคลองอะไรอย่างนี้เนาะ ที่ไทยเท่านั้นนะครับ ทุกคนทุนมา500นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไม่ซื้อนะครับฟีเจอร์ เราทำคอนเทนต์อยู่ทุกคน ฟีเจอร์เราซื้อมาโอ้ยซื้อมาจะปีแล้วเนาะ ลองแบบนี้บ้างนะครับ ทุกคนสงสัยแอดจะต้องไปผ่าฟันก่อนนะ รู้สึกว่า จะพูดไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวแอดจะแจ้งตามเพจแล้วก็ แจ้งไปอีกทีนึงอะนะครับผมว่าถ้าแอดได้ ถอนฟันวันไหนนะครับ เพราะว่าแอดอาจจะต้องพัก พูดไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะกี่วันนะครับ เกมนี้เล่นอยู่ในช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับทุกคน โอ้โห เอา scatter มาไหมเอ้ย กดไปได้เลยไหมอะไม่ได้อีก โอ้ทุกคน ใจร้อนกดไปเลยแหละ เดี๋ยวไม่เป็นไร มาใหม่เขาว่ากัน เอ้ามาใหม่อีกแล้ว รอบนี้ปล่อยเลยแล้วกัน นั่นไง ไม่ได้อยู่ดี มาติดๆเลยอ่ะ scatter มาให้ลุ้นอ่ะ อุ้ย Q มาช่องแรกทีเถอะ Q เอ๋ยมาจริงว่ะทุกคน โอ้สวยงามมากครับดอกนี้มีต่อนะ โอ้ยไม่มี เป็นไปได้ ถ้าตกมาแบบนี้ไม่มี โอ้ไม่น่าเชื่อทุกคน แสดงว่ามันต้องเค็มแน่ๆเลยครับรอบนี้ เกมเมื่อกี้ที่เราเล่นไปก็ไม่ได้กำไรเกมนี้จะมาไม่ได้กำไรอีกแล้วเหรอเนี่ย เศร้าเลยนะครับทุกคนเพราะแอดจะต้องเอาไปทำกิจกรรมให้ FC ทุกท่านนะครับผม หากว่าใครยังไม่ได้เป็น FC แอดหรือว่ายังไม่ได้ติดตามแอดก็มันจะมีลิงก์นะครับติดตามเพจ Facebook แอดไว้ได้เลยนะครับทุกคน แอดไม่ได้มีข้อพิเศษอะไรนะครับเข้าร่วมได้ทุกคนนะครับผมมีสิทธิ์เท่ากันนะแค่เพียงแต่ว่าทำเราต้องติดตามไว้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับกระดิ่งนี้ต้องเป็นกระดิ่งดำเท่านั้นนะครับทุกคนทำให้กระดิ่งใสนี่ถือว่าพลาดเหมือนกันนะ กระดิ่งดำนี่เท่ากับว่าคุณติดตามแอดทั้งหมดนะครับ บางคนก็คงกระดิ่งใสเพราะว่ามันอาจจะแบบรบกวนเนาะบางที แอด ไปเด้งขึ้นอะไรเงี้ยกำลังทำงานกันนะครับแอดเข้าใจทุกคนไม่ว่ากันครับ อีก12รอบ ผมเมื่อกี้เกือบจะได้ช็อตใหญ่แล้วถ้ามะม่วงมาช่องแรกนะทุกคนบอกเลยว่าอารามเต็มจอนะครับผม สำหรับเกมนี้แอดมองว่าซื้อน่าจะดีกว่าไหม K K K ถ้าเป็น K นี่บันเทิง เจมา มะนาวมาช่องแรกที เอาลุ้น scatter อีกแล้วเนี่ย มะนาวมาต่อครับทุกคนจังหวะนี้ได้เจอีก ลุ้น scatter ด้วยนะต้องมาแล้วแหละจริง โอ้โหมาจนได้ครับทุกคนโอ้ยปวดฟัน ดีใจลืมตัวทุกคน โอ้โห12หมุนนะ แอดจะพยายามมาไหนเนี่ยทุกคน เอาเรื่อง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ12หมุน อุ้ย ได้วายทุกคน A มาไหมอะ คูณเก็บคูณไปเรื่อยๆก่อน มีต่อนะครับ Y สวย Q มา อะไรมาก็ได้สวย โอเค จัดไป109ครับ คูณ7แล้วทุกคน โอ้โหเข้ามาจนได้นะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับ <laughs> เมื่อกี้คือ ทุนเราจะหมดอยู่แล้วนะทุกคนเอาได้ต่อเฉยเลย แต่ไม่มีต่อเนี่ยสิ196ครับ กลับคืนทุนมาอีกแล้วนะทุกคนขอกำไรเธอไม่เอาทุน เอาเรื่องจริง โอ้โหวายมาขนาดนี้ยังไม่ได้อะไรอีก โอ้ my god เกินปุยมุย อีกหนึ่งรอบครับรอบสุดท้าย อ๋อหอย มีต่อไหมเนี่ย ขอหนักๆสักที โอ้โห462มาแล้วจ้า เรียบร้อยครับทุกคนพอได้ถอนนะอย่างนี้ชื่นใจนะครับผมก็เงินรางวัลไม่กะนะครับซุปเปอร์ไปเลยครับผมดอกนี้500 บาทนะ โอเคเงินรางวัลรวมไปที่900ครับผมแถมมาอีก3 บาทนั่นเองนะครับทุกคน เอ้าลืมกด อ่ะเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เอา1,000 เดียวก็ได้นะยืนไว้ที่1,100เฮ้ยเปลี่ยนสวยๆนะถ้าเข้าหน้าลายนี่บอกเลยว่าสุดจัด ปลัดยังต้องมาบอกโอ้โหวายด้วย หน้าลายค่อนข้างที่กำลังลงมาเลยเหมือนกันนะครับเนี่ย แอดไม่โลภเราบอกเลยทุกคนเพราะว่าแอดจะต้องมีจุดประสงค์ก็คือว่านำถ้าสมมติว่าได้กำไรไปเนี่ยแอดก็จะต้องไปทำกิจกรรมให้ FC อย่างที่บอกอยู่บ่อยๆพูดอยู่ตลอดนะครับ แอดก็เลยไม่มีทางที่จะโลภได้ และการที่โลภเนี่ยเคยผ่านมาหมดแล้วครับผมสุดท้ายเนี่ยคือกลับเป็นศูนย์นะครับ ก็ระวังตรงนี้ด้วย เรื่องจริงเลย มีต่อไหมมีต่อไหมโอเคนิดหน่อยเอมา เอมา มาช่องนี้อีก ไม่มาช่อง3โอ้โหทุกคนขาด1 บาทนะครับก็จะได้อยู่ที่ 1,100 ก็จะได้กำไรไป600นั่นเองนะครับทุกคนขาด50 สตางค์ด้วยไม่ถึง1 บาทนะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเราพอเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเกมนี้เนาะเบาๆนิ่มๆนะครับกินนิ่มๆเนาะ ก็ขอบคุณ scatter ที่เข้ามานะครับแล้วก็ดอกหลังๆ2ดอกหลังนี่คือเราทำให้เราได้มีกำไรได้ถอนนะครับสำหรับเกมนี้เกมที่แล้วไม่ได้ถอนแต่ไม่ได้ขาดทุนเกมนี้ได้ถอนครับผม ตีไป600แล้วกันเนาะ ขาด50 สตางค์600 บาทนะครับสำหรับกำไรรอบนี้นะครับทุกคนโอเคไม่พูดเยอะนะครับ EP ที่9จบลงแล้วนะครับจบไปกับกำไรนะครับอันไม่เยอะแต่ก็สำหรับแอดถือว่าเยอะแล้วนะครับทุกคนสำหรับแอดเนาะแต่ว่าคนอื่นไม่แน่ใจนะครับทุกคน โอเคฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ แอดขอตัวไปเอายาทาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนฟันปวดแก้มปูดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ นี่คือที่พูดได้เนี่ยอยากให้เห็นจริงๆเลยเดี๋ยวแอดจะถ่ายรูปแก้มให้ดูไหมถ้ามันปูดเยอะๆนะแต่ตอนนี้มันยังปูดไม่เยอะนะครับยังไม่ต้องถ่ายนะมันเดี๋ยวไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวถ้ามันปูดขึ้นมาอีกเนี่ยถ้ายาช่วยไม่ได้เนี่ยแอดถ่ายให้ดูเลยแอดพูดจริงนะฮะเดี๋ยวหาว่าแอดโกหกนะครับเห็นแอดพูดฉลุยอย่างเงี้ยแอดอดทนพูดเอานะครับทุกคนเพราะว่าแอดแบบมันเข้าเส้นอยู่แล้วนะครับผมต้องเล่นนะครับทุกวันถ้าเป็นไปได้ต้องทุกวันแต่ถ้าบางวันไม่ไหวจริงๆคือก็ต้องพักไปเนาะก็คนเรานะครับไม่ใช่หุ่นยนต์นะ โอเคก็ต้องมีพังกันบ้าง เดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะครับไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเล่นก็คือว่าจะเล่นแบบฟรีสไตล์นะครับผมไม่คอนเทนต์วันนี้คือเราเอาแค่2 EP พอแล้วนะครับทุกคนพรุ่งนี้จะจบ EP ให้แล้วก็วันต่อไปก็จะทำกิจกรรม ขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับบายครับ